ในขณะที่ตลาด cryptocurrency กำลังแสดงสัญญาณของการฟื้นตัวหลังจากการล่มสลายของ FTX และความรู้สึกในเชิงลบต่อตลาด crypto โดยเฉพาะอย่างยิ่งโทเค็นหนึ่งรายการที่ยังคงเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่มีแนวโน้มมากที่สุดแม้ว่าห้องปฏิบัติการ Terraform จะล่มสลาย และนั่นก็คือโทเค็น Terra Classic LUNC LUNC ซึ่งเป็นโทเค็นในห่วงโซ่ดั้งเดิมของระบบนิเวศ Terra Luna ที่ล่มสลาย ซึ่งได้รับ 12%ในช่วงเวลาเพียง 24 ชั่วโมง เพิ่มมากกว่า 100 ล้านดอลลาร์ให้กับมูลค่าตลาดของ LUNC ในวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมาตามข้อมูลในอดีตที่ฟินโบได้รับมานั้นคริสต์มาสที่แล้ว LUNC หรือโทเค็น Luna ซื้อขายกันอยู่ที่ 95.83 ดอลลาร์ แต่อย่างไรก็ตามหลังจากการล่มสลายและแผนการกู้คืนที่ตามมา chain และโทเค็นที่มีอยู่ได้รับการเปลี่ยนแปลงในโฉมใหม่ เมื่อพิจารณาปัจจัยในการวิเคราะห์ทางเทคนิคหลายๆตัวแล้วการคาดการณ์ในวันคริสต์มาสปี 2022 ของ LUNC จะดูเป็นขาลงในสินทรัพย์คาดว่าจะมีการซื้อขายกันอยู่ที่ 106 มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด 3 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ในวันที่ 25 ธันวาคม ตามการคาดการณ์ของเว็บไซต์ coincodex.com คาดการณ์ว่าเหรียญ LUNC นั้นอาจซื้อขายกันอยู่ที่ 175 มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด 3 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ซึ่งจะลดลงถึง 39% เมื่อตลาด cryptocurrency เป็นสีเขียวณเวลาที่เผยแพร่ผู้ค้าและนักลงทุนอาจประหลาดใจที่เห็น LUNC คาดการณ์ว่าจะซื้อขายกันในวันคริสต์มาสปี 2022 ต่ำกว่าราคาในปัจจุบัน แต่อย่างไรก็ตาม Terra Classic คาดว่าจะพุ่งขึ้นในวันที่ 27 ธันวาคม จากนั้นจะซื้อขายกันอยู่ที่ 211 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 3 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ภายในวันที่ 31 ธันวาคม ตามตัวชี้วัดของ CoinCodex TA และยิ่งไปกว่านั้นชุมชน crypto ที่ CoinMarketCap นั้นยังไม่สูญเสียการมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับสถานะของ Terra Classic ในสิ้นปีนี้ โดยสถานการณ์ในทำนองเดียวกันว่าจะมีการซื้อขายราคากลางอยู่ที่ 258 มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด 3 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ในวันที่ 31 ธันวาคมปี 2022 ตามข้อมูลที่ดึงมาในวันที่ 25 พฤศจิกายน จากการสังเกตการวิเคราะห์ทางเทคนิคของ Terra Classic ข้อมูลในมาตราวัดที่ 1 บ่งชี้ว่าเป็นกลางที่ 10 เท่ากับ 7 สำหรับซื้อและ 5 ที่ทำการขาย เมื่อตรวจสอบตัวชี้วัดเหล่านี้อาจใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยการเคลื่อนที่ MA จะอยู่ในโซนเป็นกลางโดยมี 1 ในขณะเดียวกันออสซิลเลเตอร์จะเอียงไปที่อารมณ์ซื้อที่ 7 เท่ากับ และกลางที่ 9 และขายเท่ากับ 0 ในขณะที่ทำการเผยแพร่นี้ราคาของเหรียญ Luna Classic LUNC ซื้อขายกันอยู่ที่ 1738 มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด 3 ตัว ซื้อขายเพิ่มขึ้น 0.76% ในวันเดียวกัน และเพิ่มขึ้น 10.17% ในช่วง 7 วันที่ผ่านมามูลค่าตลาดโดยรวมของ Terra Classic LUNC นั้นอยู่ที่ 1.03 พันล้านดอลลาร์ณเวลาที่เผยแพร่นี้